بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ การเกิดมาของเรา กับการดำเนินชีวิตอยู่ณวันนี้เนี่ย คงจะต้องบอกว่า เรานั้น มีผู้รู้ มีอุลามะ มีนักปราชญ์ กับการที่รับช่วงของวิชาความรู้แนวทาง ที่จะมาถึงพวกเรา คนเหล่านั้นคือบุคคลที่เสียสละ ไม่ว่าจะยุคตั้งแต่ของชาวสลัฟอัศอละห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ยุคของตาบีอีนชนรุ่นหลัง เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงพวกเราเนี่ย 1,400 กว่าปีท่านพี่น้องครับ มันเป็นช่วง ที่เรียกว่ามีการสืบทอดมีการรายงานมีการเก็บข้อมูล จนกระทั่งว่าเราคงจะลืมบุญคุณคนเหล่านั้นไม่ได้ที่เราเรียกกันว่าอุลามะ ผู้นำส่วนหนึ่งจากอุลามะตรงนั้นเนี่ยท่านพี่น้องครับ คำพูดของอุลามะถ้าเราไปดูเราอย่าฟังอย่างเดียวนะ เราจะบอกว่าตัวผมเองท่านพี่น้องครับ ผมไม่ได้ปฏิเสธอุลามะแต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธกุรอานกับหะดีษ หลักการดำเนินชีวิตของเราเราอยู่บนกุรอานก่อน แล้วก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเราก็ไปดูว่า อุลามะเนี่ยแต่ละท่านเขากล่าวว่าอย่างไร แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามอุลามะเนี่ยไปขัดแย้งกับหะดีษ หรือไม่สอดคล้องกับหะดีษหรือจะเป็น10มัซฮับหรือ5มัซฮับ6มัซฮับไม่ใช่แค่4คำพูดของเขามันไปสอดคล้องคำพูดของเขาได้ไปสอดคล้องกับหะดีษ และอีกท่านหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุโสกว่าเกิดก่อนอยู่ในมะดีนะห์แต่ไม่สอดคล้องเราก็ต้องบอกว่าขออนุญาตไม่ตามคนนี้ไปตามคนนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าคนคนนั้นผิดเพราะณวันนั้นความรู้กับการที่เขาได้ค้นคว้ากับการที่จะแสวงหาความเท็จความจริงเนี่ยเขาได้แค่นั้น นั่นถือว่าการเสียสละของเขาฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์หรือแม้กระทั่งอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์ บรรดาอิหม่ามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามซุยูตีรอฮิมะฮุลลอฮ์อิหม่ามอิบนุฮัซมินอิหม่ามดาวูดอัลซอฮิรี ที่ในเรื่องของฟิกเนี่ย คนเหล่านี้ถือว่าเขาได้เสียสละแล้ว กับการที่เขาจะรวบรวม แต่เมื่อเขาได้รวบรวมแล้วยุคก่อนเนี่ยก็อาจจะใกล้ถ้าถัดมาความรู้อาจจะหายไปคนที่อยู่หลังอาจจะมีความรู้ได้รวบรวมมากกว่า เราก็ดูว่าถ้าคนที่รวบรวมแล้วความคิดของเขาไปสอดคล้องกับหะดีษ ฉันพร้อมที่จะปฏิบัติตามคนคนนั้น ที่เขาจึงเรียกว่าในอิสลามไม่มีมัซฮับ ไม่มีมัซฮับนั้นหมายความว่าไม่ได้ปฏิเสธคนกลุ่มนี้ แต่เรายอมรับคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่เสียสละ แต่ถ้าอิหม่ามอบูฮานีฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์คำสอนของท่านเนี่ยอาจจะไปขัดกับคำสอนของอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์ ที่เราเรียกกันว่ามัซฮับฮัมบาลีเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าฉันขอเลือกอิหม่ามอะห์มัดเพราะมีตัวหะดีษรองรับอยู่ อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าในประเทศใดๆก็ตามในกลุ่มประเทศอาหรับเวลาเขาสอนในคณะนิติศาสตร์นะเขาจึงบอกว่าไม่เอามัซฮับนั่นหมายความว่าไม่ได้ปฏิเสธคนเหล่านี้ ดังนั้นวันนี้ คนเหล่านี้มีวิธีการดำเนินชีวิตอย่างไร นี่คือผู้ที่มีตักวา คนเหล่านี้เป็นผู้ที่ท่องจำกุรอานเป็นผู้ที่ท่องจำหะดีษเป็นคนที่เขียนเรียบเรียง ตำราให้กับพวกเรา แล้วพวกเรานี่แหละเป็นคนไปสืบค้นแล้วก็ไปเรียนมาจากเขาแล้วก็มาบอกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ และคำพูดของคนเหล่านั้นในรุ่นก่อนนั้นพี่น้องครับเวลาพูดเขามีกุรอานมีหะดีษรองรับ ท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าการที่เรียนรู้เรื่องฮิกายะต เรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องแต่งนะ เรื่องเล่าที่มันมีมาจากอุลามะ ยุคก่อนจากท่านเนี่ย หรือในยุคของท่านว่ามหาซินุฮุมว่ามหาซินิฮิม แล้วก็ในเรื่องของอะไรครับ อัลฮิกายะตุอานิลอุลามะวะมหาซินุฮุมก็คือว่าได้เรียนรู้ได้ฟังเรื่องเล่าจากอุลามะแล้วก็คุณงามความดีการปฏิบัติดีๆของอุลามะเนี่ย อะฮับบุอิลัยยะมินกะซีริน มินัลฟิก มันเป็นสิ่งที่รักยิ่งสำหรับฉันเนี่ยมากกว่าการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของวิชาฟิก อิหม่ามอบูฮานิฟะห์ได้ชื่อว่าเป็น หัวหน้าเป็นผู้นำของมัซฮับที่เราบอกว่ามัซฮับฮานาฟีเนี่ย แต่ตัวอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้พูดเองว่า ท่านเนี่ยรักในการที่จะฟังเรื่องเล่าของคนที่เป็นผู้รู้ก็คืออุลามะ ฟังเรื่องเล่าของแนวทางการปฏิบัติของอุลามะ เป็นที่รักสำหรับฉันมากกว่าการที่จะไปเรียนฟิกว่าอันนี้ซ้ออันนี้ไม่ซ้อยกมือแบบนี้กล่าวอย่างนี้อะไรต่างๆเหล่านี้ นั่นคือแนวทางของคนใดเพราะเขากล่าวว่า มารยาท และก็การที่เราจะมีอะไร อัคลักษณ์คุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ที่จะไปสอดคล้องกับคนเหล่านั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่น่าศึกษาและมันเป็นสิ่งที่เราควรจะ แสวงหา ถ้าเราฟังดูเหมือนกับเป็นคำพูดลอยๆ แต่ท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อ้างหลักฐานจากอัลกุรอานที่มีคำพูดว่าอูลาอิกัลลซีนะฮุดัลลอฮ์ฟะบิฮุดาฮุมุกตะดี คนที่เป็นอุลามะนั่นคือบุคคลที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า แล้วก็แนวทางของพวกเขาเหล่านั้นแหละ เราเนี่ยท่านพี่น้องครับก็จงปฏิบัติก็จงนำมาปฏิบัติตาม ยกตัวอย่างเช่น ท่าน มีผู้รู้ท่านหนึ่งนะท่านพี่น้องครับ ได้กล่าวไว้เป็นตัวอย่าง ท่านอบูซะรอะห์อัลรอซี ท่านได้กล่าวว่าครั้งหนึ่งเนี่ยท่านได้นั่งอยู่กับท่านอิหม่ามอะห์มัดบุตรของฮัมบัลก็คืออิหม่ามฮัมบาลีที่เราเรียกกันนะรอฮิมะฮุลลอฮ์ เสร็จแล้ว ท่านอบูซะรอะห์เนี่ยท่านได้นั่งอยู่กับอิหม่ามอะห์มัด แล้วก็มีการกล่าวชื่อท่านอิบราฮิมบุตรของตุฮมาน เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้รู้เป็นนักปราชญ์เป็นคนที่ซอและห์ แล้วก็เป็นผู้ที่อะไรครับ มีความ เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของวิชาการ วะกานะอะห์มัดมุตตะกิอันมินอิลละติน ชื่อของอิบราฮิมที่เป็นผู้รู้เนี่ยถูกกล่าวขึ้นมา แต่อิหม่ามอะห์มัดบุตรของฮัมบัลเนี่ยนั่งเขาเรียกว่านั่งเอกเขนกคือถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านเราก็คืออาจจะนั่งพิงข้างฝา แล้วก็ชันเข่าขึ้นมาหรือจะนั่งแบบตะแคงไงก็ตามเขาเรียกว่านั่งแบบมีเหตุผลก็คือจะมีอาจจะมีอุปสรรคอะไรอยู่ แต่เสร็จแล้วเมื่อได้ยินกล่าวชื่อของอิบราฮิม บินตุฮมานเนี่ยรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านอิหม่ามอะห์มัดได้ลุกมานั่งในสภาพที่ตรง ที่เราจะเรียกว่านั่งขัดสมาธิหรือจะเป็นนั่งขัดสมาธิก็ตาม และท่านอิหม่ามอะห์มัดก็ได้กล่าวว่าลายัมบะกีอัยยุซกะรัศศอลิฮูนฟะนัตตะกิอู ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยในการที่จะกล่าวถึงผู้ รู้ที่ซอและห์ และก็อะไรครับเราจะนั่งอยู่ในสภาพที่เอกเขนก เนี่ยคือเหมือนกันที่ท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมุลลอฮ์บอกว่า เราฟังสิ่งดีๆจากผู้รู้จากอุลามะสมัยก่อน แล้วเราก็มาสอนบอกกับลูกหลานของเราว่าคนสมัยก่อนนั้นเขาอยู่กันอย่างไร แล้วเขาทำกันอย่างไร เขาให้เกียรติกันอย่างไร แต่ถ้าบอกว่าอุลามะนั้นท่านพี่น้องครับอุลามะก็คืออุลามะที่บอกว่าเป็นอุลามะที่แท้จริง เป็นอุลามะที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติไม่ใช่เป็นอุลามะแต่ในเรื่องของอะไรครับคำพูด อุลามะที่ไม่เคยเห็นเลยที่มัสยิดญะมาอะห์นะท่านพี่น้องครับ ท่านลองคิดและใคร่ครวญดูใหม่ว่าอย่างนั้นนะเขาเรียกอุลามะหรือเปล่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะและท่านไปดูว่าอุลามะนั่นคือทายาทผู้สืบทอดผู้ที่จะรับช่วงในการที่จะอะไรครับถ่ายทอดวิชาความรู้ นั่นก็คืออุลามะเป็นทายาทของนบี ฉะนั้นนบีนะท่านพี่น้องนบีตัวท่านเองเนี่ยแม้กระทั่งเราก็เรียนรู้กันว่าเวลาท่านไม่สบายเนี่ย ท่านยังบอกว่าละหมาดท่านจะไปละหมาดไปไม่ไหวท่านก็จะไปละหมาดอบูบักรไม่กล้าละหมาดเพราะต้องรอท่านนบียังไปละหมาดอยู่เป็นประจำกับการละหมาดญะมาอะห์ แล้วเราก็บอกอุลามะเป็นวรอซะตุลอัมบิยะแต่อุลามะไม่ไปละหมาดแล้วก็บอกว่าละหมาดญะมาอะห์เป็นฟัรดูกิฟายะ เราบอกว่าตัวท่านอิหม่ามชาฟีหรือเปล่าที่เป็นคนบอกฟัรดูกิฟายะ ถ้าบอกว่าอิหม่ามชาฟีเราบอกเราจะตามอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าละหมาดญะมาอะห์เป็นฟัรดูกิฟายะอิหม่ามชาฟีท่านพี่น้องไปดูในหนังสือได้อิหม่ามชาฟีแหละเป็นคนบอกว่าอ่านกุรอานไม่ถึงคนตาย แล้วเราก็บอกว่าเราเลือกอย่างหนึ่งไม่เอาอย่างหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าเราเป็นแบบอย่างนะท่านพี่น้องนะ แล้วเราก็จะได้รับการ ยกย่องได้รับการที่จะบอกว่าเป็นแนวทาง กับการที่เราจะดำเนินชีวิต คราวนี้เรามาดูว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ครั้งหนึ่ง ท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้มีการขัดแย้ง กับผู้รู้ในยุคของท่านเนี่ยอีกท่านหนึ่ง มันเหมือนกับเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นสำหรับนักวิชาการก็คือว่า อาเลมคนที่หนึ่งกับคนที่สองมีความคิดไม่ได้ตรงกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนั้นก็คือว่า ท่านทั้งสองไม่ได้ทำอะไรให้เป็นปัญหา ได้มีการไปเดินจับมือกันว่า เรามีความคิดที่ต่างกันในเรื่องของการปฏิบัติก็คือวิชาฟิก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทะเลาะกันจนกระทั่งไม่สลามกัน นั่นคือแบบอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปดูอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ไม่ได้เคยบอกว่าความคิดนี้กับความคิดนี้เราต้องแบ่งเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นสาย แล้วไม่มีการที่จะบอกว่าการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับการที่จะดำเนินชีวิต ที่เราได้ฟังคำพูดของท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ที่บอกว่า เราจะอยู่กับการที่จะฟังสิ่งดีๆจากอุลามะเนี่ย แล้วแนวทางของอุลามะในการดำเนินชีวิต จึงมีการวางกฎกติกาว่า เวลาจะมีการ ดำเนินการที่เขาเรียกว่าเหมือนการ โต้แย้งกันในเรื่องของตัวบท การที่เราจะดำเนินการในเรื่องของการนะครับ หาว่าของใครถูกของใครผิดเนี่ย ต้องมีมารยาทก่อนเลยก่อนที่จะ จัดหรือมีการพูดคุยกันว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเนี่ยหนึ่ง ท่านจะต้องไม่เป็นบุคคลที่มีอารมณ์ ฉะนั้นถ้ามานั่งคุยกันแล้วก็เหมือนคล้ายๆเนียดออกมาจากบ้านว่าฉันจะเอาชนะคนนี้ท่านจะทำรายการท่านจะออกรายการวิทยุแล้วท่านก็บอกคนนั้นผิดคนนี้ผิด อันนั้นไม่ใช่หลัก ของอุลามะนั่นก็คือว่าถ้าขัดกันเดินไปหาแล้วก็ไปสลาม แล้วก็คุยกัน แต่ไม่ได้เหมือนสิ่งที่บอกว่าเราจะมาซ้ำเติมกัน ดังนั้น แนวทางในการเขาเรียกว่าการจัดในการที่จะหาข้อยุติข้อ ถูกต้องเนี่ย ต้องไม่ใช้ลักษณะของการโมโห และต้องไม่เป็นการตัดสินว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก เราไม่ฮุกกลมไปว่าคนนั้นไปไหนคนนี้ไปไหน และข้อที่สำคัญขอยกในวันนี้ข้อหนึ่งก็คือมีทั้งหมด10ข้อเนี่ยข้อที่3ก็คือว่าท่านพี่น้องครับ เวลาคุยเรื่องศาสนาเนี่ย เห็นอีกคนหนึ่งไม่เหมือนเรา เราจะเห็นว่าสมมุติว่า วะลยาซุบิลลาห์นะท่านพี่น้องครับขอเราทรงคุ้มครองด้วย สมมุติว่าผมเห็นในกอคนหนึ่งเนี่ยทำไม่เหมือนผม แล้วผมก็ไปเล่าให้กับเด็กนักเรียนผมฟังสมมุตินะแล้วเสร็จแล้วเด็กนักเรียนของผมก็หัวเราะผมก็หัวเราะ แบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่เรายกเป็นตัวอย่างว่าถ้าคนอย่างนี้เราไปเห็นเราจะทำอย่างไร เราเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งกินเหล้าสูบบุหรี่ เราคงไม่บอกเขาว่าเขาเป็นคนผิดเราต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมเราไม่จอดรถไปเตือนเขา ถ้ายิ่งเป็นลูกศิษย์ของเราทำไมเราไม่ไปบอกเขาเราบาปไหมเพราะเราเห็นเขาทำผิด แล้วเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาทบทวนว่าแล้วครั้งต่อไปถ้าเราเจอเขาในสภาพที่ไม่ดื่มเรากล้าที่จะเตือนเขาไหม เราเป็นคนที่อ่อนแอไหม ไม่ใช่เราไปบอกว่าสอนแล้วบอกแล้วเราไม่สนใจแล้ว สังคมเราคงไม่ใช่แบบนั้น หรือเหมือนกันถ้าคนสองคนมาคุยกันแล้วเสร็จแล้วอีกคนหนึ่งหลักฐานอ่อนกว่าอีกคนหนึ่งหลักฐานแน่นกว่าเราก็ต้องไม่มีการหัวเราะหรือขำใส่เขา นี่คือในเรื่องของการที่จะมีการโต้แย้งกัน ดังนั้นในสังคมบ้านเราท่านพี่น้องครับ คงจะต้องบอกว่าไม่ใช่พูดแค่คำว่าไม่เอามัซฮับ แต่เราต้องพูดกันว่าเราไปดูแนวทางของผู้นำมัซฮับเนี่ย เขามีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไร ที่ไม่มีการขัดแย้งและไม่มีการซ้ำเติมและไม่มีการฮุกกลมกันนี่คือแนวทางต่างหากที่ผู้มีตักวาเนี่ยควรจะนำมาใช้และปฏิบัติวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน